สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยวที่สวีเดน Channel อีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้เนาะค่ะเปรี้ยวกะเอารูปภาพเก่าตั้งแต่วันที่ 30 กรกฎาคมเนาะค่ะเปรี้ยวน่าจะผ่านไปตรงนี้นะคะแล้วก็จะเจอต้น ซีบัคธอร์นนะคะแล้วเปรี้ยวก็จะเก็บทุกปีเนี่ยค่ะช่วงแรกๆเนาะค่ะซีบัคธอร์นตอนออกมาใหม่ๆลูกเขาจะเป็นสีเขียวๆแล้วก็ขนาดเล็กๆจังซี่นะคะ แล้วก็ช่วงกรกฎาสิงหาจะเป็นช่วงที่เขาก็จะเริ่มใหญ่แล้วก็แก่นะคะเปรี้ยวไป เก็บในช่วงเดือน สิงหาเทียนึงเนาะค่ะแล้ววันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 สายพันธุ์นะคะ ที่จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอันนี้จะลักษณะค่อนข้างเล็กนะคะเท่ากับหัวไม้ขีดไฟถ้าสุกแล้วจะมีลักษณะสีส้มนะคะจะออกส้มๆแน่นะคะแต่บ่ค่อยมีเนื้อให้กินหลายแต่อีกสายพันธุ์หนึ่งก็จะใหญ่กว่านี้แน่นะคะเดี๋ยวจังใดท่านผู้ชมมาติดตามชมเลยนะคะเปียวจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งตอนลูกเล็กแล้วก็ตอนลูกที่เริ่มแก่ แล้วก็ตอนที่เปียวเก็บเลยนะคะส่วนตรงนี้เป็นช่วงเดือนสิงหา ลูกกำลังเริ่มสุกนะคะเปียวจะแวะเวียนไปแถวนี้ประจำนะคะเพราะว่าเป็นทางผ่านไปบ้านเปียวเนาะค่ะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะว่าพอสุกแล้วลักษณะลูกเป็นแบบใดเปียวจะเก็บให้ท่านผู้ชมเบิ่งมาเบิ่งวิธีการเก็บซีบัคธอร์นนะคะผลไม้วิตามินสูงในสวีเดน เชิญรับชมกันได้เลยค่ะท่านผู้ชม
ซีบัคธอร์นนะคะ อันนี้จะผลเล็กมากค่ะ เท่าหัวไม้ขีดไฟนะคะ ส่วนเจ้าอันนี้จะผลเริ่มโตนิดนึงนะคะตอนนี้กำลังเขียวแก่เข้มเลยนะคะ อีกประมาณ2 เดือนก็สามารถเก็บได้แล้วค่ะท่านผู้ชม โอ้ดกมากเลย ดกมากเลย ว้าวส่วนเจ้าต้นนี้สุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเพื่อจะลองชิมก่อนนะคะ อร่อยจัง นี่ค่ะ อันนี้กำลัง ห่ามนะคะท่านผู้ชมตรงนี้ก็เริ่มเยอะแล้วค่ะกำลังสุกนะคะ แล้วตัวนี้ก็มีคนมาตัดไปแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะซีบัคธอร์น เดี๋ยวเพื่อจะกลับมาอีกครั้งมาเก็บนะคะ เพื่อไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะคะ อร่อยมากเลย <laughs> เปรี้ยวปั่นจักรยานมาค่ะทุกคน <laughs> อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ซีบัคธอร์น เปรี้ยว <coughs> เดี๋ยววันหลังเปรี้ยวจะพามาเก็บนะคะ เปรี้ยวก็มาเก็บ ลูกซีบัคธอร์นเนาะค่ะวันนี้เอาไว้ไปกินหน้าหนาวค่ะ ต้นนี้กำลังเฮิมเนาะค่ะ เป็นหน่วยเขียวๆแน่ ถ้าหน่วยเฮิมๆมันทันได้สุกดี เวลากินแล้วมันสิแบบคันคอน่ะแหมค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวกินแล้วเปรี้ยวไอโลด ต้องเก็บแบบลูกสุกๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกนี่เริ่มสุกแล้ว ลักษณะของลูกเขาจะเป็นแบบลูกลีๆนะคะ วงลี รสชาติจะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ อันนี้เริ่มสุกแล้วเปรี้ยวก็ต้องเก็บไปก่อน บ่ซั้นมันสิเละเกินนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบวงกลมนะคะ จะมีหลายอย่างนะคะ พู้นนะคะ กำลังเต็มเลย ดก ปีนี้บ่ค่อยหลายส่ำปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วหลายกว่านี้นะคะ เฮาเก็บเอาเท่าที่เฮามีเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ คือ <laughs> ผลไม้ป่าอีกอย่างหนึ่งที่วิตามินสูงนะคะ ซีบัคธอร์นค่ะ เดือนตุลานี่แฮ่งสิหลายคักค่ะ เปรี้ยวก็เตรียมกรรไกรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถุงมือมาใส่ เพราะว่าช่วงลำต้นเขานะคะ บางกิ่งจะมีหนามนะคะ เปรี้ยวก็จะเลือกเก็บเอาแต่ลูกที่ว่าสุกเหลืองเข้มๆนะแหมค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าบ่ซั้นมันจะเป็นแก๊สในกระเพาะเวลาเฮากินนะคะ เปรี้ยวคือรู้ว่าติ เปรี้ยวเก็บกินมา 2 ปี ปีนี้ปีที่ 3 แล้วค่ะ นี่ค่ะ เปรี้ยวเก็บใส่กระป๋องได้เต็มกระป๋องนี่แล้วค่ะ เอาไปพอดีนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวก็จะเอาไปแช่ช่องแข็งไว้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะ 8 โมงแล้วเนาะค่ะ เปรี้ยวกำลังจะปั่นจักรยานไปหม่องเฮ็ดงาน เปรี้ยวต้องใส่ผ้าแบบว่าเฮ็ดให้อุ่นนะคะ แล้วก็ใส่หมวกทับอีกเทื่อนึง บ่ซั้นมันหนาวแฮง ตอนนี้มันแค่ประมาณ 7 องศานะคะ <laughs> แล้วก็ใส่ถุงมือด้วย เดี๋ยวเปรี้ยวจะปั่นจักรยานไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวจะบ่ทัน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เปรี้ยวจะพาทุกคนมาเก็บซีบัคธอร์นนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ซีบัคธอร์น เปรี้ยวจะเก็บทุกปีค่ะ หว่าง 2 เดือนที่แล้วนะคะ เปรี้ยวก็มาเก็บไปแล้วนะคะ นี่ต้นฝั่งทางนี้กำลังสุกค่ะ นี่ ปีนี้สุกไว เริ่มสุกแฮงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เขาสุกแฮงเขาจะเป็นแบบนี้ อันผงเหลืองๆนี่ต้องไปล้างออกนะคะ <laughs> แล้วเปรี้ยวก็ไปแช่ช่องแข็งไว้นะคะ มาเลยค่ะ มาเก็บซีบัคธอร์นกันนะคะ ปีนี้บ่ค่อยดกค่ะ เบิ่ง นกมากิน <laughs> นะคะเปียวก็จะใส่กรรไกรตัดเอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เปียวจะตัดเอาแบบเป็นกิ่งนะคะ นี่ค่ะ ซีบัคตอน เก็บซีบัคตอนนะคะ เก็บซีบัคตอน นี่ละค่ะ เก็บผลไม้ป่าหายากเนาะค่ะเนาะ ผลไม้ป่าตัวนี้หายากนะคะ จะขึ้นเป็นบางหม่องเท่านั้นนะคะ แล้วเขาก็จะดกปีเว้นปีนะคะ เขาจะบ่ดกทุกปีนะคะ ปีนี้บ่ค่อยดกปีที่แล้วนะดกแฮงค่ะ แล้วก็นกก็กินเนาะค่ะเนาะนี่แบบนี้ค่ะ ปกติจะดกแบบเป็นพุ่มแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นบ่คะเดี๋ยวก็ตัดมาเขาจะมีหนามนะคะ ปกติเปียวก็จะ ใส่ถุงมือแล้วก็เก็บนะคะ มันจะง่ายกว่า อันนี้เปียวจะรีบไปทำงานด้วยนะคะ ทางผ่านพอดี นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเปียวเก็บ ซีบัคตอนเพิ่มก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตในต่างแดน มีหมากไม้ก็เก็บ ผลไม้ป่าก็เก็บเนาะค่ะเนาะเปียวชอบเก็บซีบัคตอนนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้มันก็เช้าอยู่นะแม่ค่ะ <laughs> 8 โมงละเปียวก็ต้องไปหม่องเฮ็ดงานนะคะ โอ้ เห็นบ่ท่านผู้ชม พวงบักใหญ่เลย นี่ สุกพอดีค่ะท่านผู้ชมเนี่ย สังเกตง่ายๆเนาะค่ะ ลูกเขาจะเป็นแบบเริ่มนิ่มแล้ว แล้วก็นี่คือสุกเต็มที่แล้วนะคะ เขาจะมี สองสามชนิดนะคะ แบบหนึ่งจะเป็นหน่วยน้อยๆส้มๆ แล้วก็อีกแบบหนึ่งหน่วยน้อยส่ำหัวไม้ขีดนะคะ ค่ะ โอ้ นี่นะคะ เดี๋ยวเก็บต่อก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม พู้นน่ะ เนี่ยค่ะ ตัดเอาเลย แล้วก็จะจ่งไว้ให้นกกินนำนะคะ นั่นล่ะค่ะ